มันก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ามันไม่หกนะ ไม่หกนะอ่าโอเคนี่ผมจะไม่ใส่ชาไม่ใส่ตัววาซาบิก่อนนะในคำแรกนะอ่ะคนดูชิ้นก่อนนะ นี่คือชิ้นเล็กของเขานะยังไม่ยังไม่ได้ชิ้นหนานะพอจบคอร์สนี้นะผมประมาณสามเดือนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะกินอาหารเสริมต่อไปนะแต่ว่าผมก็จะไม่มานั่งถ่ายแล้วนะว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับก็ผมไม่ได้ตื่นเช้านะครับผมมันคือหกโมงของของของวันที่ผมอัดไอ้เนี่ย <laughs> ก็คือผมยังไม่ได้นอนนะผมผมไม่ได้นอนติดกันมาสองวันแล้วนะผมก็คือเมื่อคืนนั่งปั่นไอ้ตัว presentation เนี่ยโหยังนานเลยนะผมก็คือแบบเสร็จมาอีกทีอ้าวชิบหายแล้วครับตีห้าครึ่งคือมันนอนนิดเดียวมันก็ต้องตื่นไปเรียนแล้วนะมันเรียนแปดโมงนะตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วชั่วโมงครึ่งผมก็เรียนแล้วใช่ไหมครับผมกะจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสร็จนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไปเรียนเรียนเสร็จแล้วแล้วกินทุกอย่างที่กินได้แล้วนอนแม่งเลยนะผมไม่สนใจแล้วนะคือผมไม่เคยเลยนะแบบไม่นอนมาสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือคือเคยแหละครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะรู้สึกแบบสโลสเลมากๆจนทำอะไรไม่ถูกนะอันนี้แบบผมยังยังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะครับผมทั้งที่ไม่นอนมาสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะครับผมจะสองจะสองวันแล้วนะไขมันดีนะครับผมคืออันนี้กินของเมื่อวานนะครับผมไขมันดีอันนี้เพราะว่าจะกินตอนนอนไม่ได้กินเพราะก็เพราะว่าไม่ได้นอนไอเดียก็ไม่ได้กินมาสองวันติดแล้วนะไม่รู้จักคืออะไรนะผมงงเหมือนกันนะดูดูดูสภาพผมดูตาผมดิ อันนี้ก็เป็นหุ่นของผมนะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้มันมันควรมันควรที่จะต้องนอนแล้วแต่ไอไอไอไม่นอนเนี่ยผมรู้สึกได้อย่างนึงคือว่าพวกกล้ามเนื้อพวกอะไรเงี้ยมันดูหย่อนหย่อนไปเลยนะคือเหมือนกับว่ามันดูไม่ตึงดูแบบแบบว่าโดนใช้งานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะเนี่ย คือ มันดูแบบดูแก่ไปเลยอะ ประมาณนี้นะผมเอ่อเดี๋ยวผมก็ไปเรียนแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงผมมันส่งทุกท่านเข้านอนนะผมคือไปนอนกับผมเลยผมก็นอนแม่งยับเลยนะเพราะว่าเป็นวันเสาร์อยู่แล้วนะทิ้งทุกอย่างนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเขามี offer สามสิบล้านมาเนี่ยมันก็อืมอ่าไม่นอนก็ได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะผมมันคงตกกระแสไปแล้วนะผมว่าคลิปนี้ลงมาอีกก็สิบวันแล้วนะครับผมอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวเรียนก่อนนะครับโอเคนะผมสองวันนี้สามวันนี้เป็นมหากาพย์นะครับผมในที่สุดผมก็ได้นอนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เป็นตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะผมคือทุ่มผมตื่นประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเราก็ทำทำนี่ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ผมจะกินทุกสิ่งทุกอย่างรวดเดียวเลยนะแล้ววันนี้ผมจะนอนเร็วนะครับอ่า มาแล้วมาแล้วสุขภาพนะสุขภาพหาแล้วไม่ได้นอนสองวันคือตื่นมาแบบผมรู้สึกปวดหัวเลยนะเพราะว่าแม่งแบบไม่ได้นอนนะครับผมคือมันไม่ได้ง่วงแบบอยากจะง่วงขนาดนั้นนะแต่ว่าตอนนอนนี่คือแม่งหลับแบบหลับแน่นนะเอางี้นะ เรามาดูหุ่นเละๆของผมกันนะหลังจากนอนเละเทะไปนะผมข้าวเคอไม่กินนะไม่รู้ผอมลงอะไรยังไงหรือเปล่านะผมเพิ่งสั่งข้าวไอ้แซลมอนนะผมกินแซลมอนสดนะผมหมั่นไส้นะแซลมอนสดแล้วเดี๋ยวกินขนมปังโฮลวีตไปเพื่อเป็นคาร์โบไฮเดรตของวันนี้นะเมื่อวานกินดีแต่ว่านอนไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะไม่ได้นอนนะครับเรามากินอาหารเสริมกันนะครับคือต้องยอมรับนะว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดท่านดูติดตาม vlog มานะครับผมท่านจะรู้ว่าโอ้แม่งคือสลึมสลือทั้งมึนทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมอาหารดีทุกอย่างดีนะครับผมแต่เราก็ต้องต้องนอนบ้างนะผมก็โค้ชผมกำชับเลยนะบอกเฮ้ยไม่เป็นไรถึงแม้ว่าแบบวิตามินมันจะดีอะไรพวกนี้นะแต่ว่าก็ขอให้พักผ่อนนะครับผมไม่ว่ายังไงก็ต้องพักบ้างนะครับแต่ว่าประเด็นของผมคืออย่าเรียกว่าพักเลยไม่ได้นอนนะ แล้วก็ใส่ตัว black tea ครับ ผสมน้ำไปเลย คือเรียกว่ากินแบบโคตร speedrun อะแบบว่ากินแบบเหมือน ไอ เอฟ เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งเสร็จภายในแบบไม่ถึงหกชั่วโมงอะ <laughs> ที่จะ ไอ เอฟ อยู่แล้วเนี่ย เวหกเขา มันหกจากมันหกจากฝาเขาลงจมูกผม <laughs> เรียบร้อยนะแล้วก็นิวเทรียมนะ โอเคนะแล้วก็ผมจะเปลี่ยนแผนนิดหนึ่งนะครับคือความที่ผมเนี่ยไม่ได้กินตัวบล็อกมาสักพักนึงแล้วนะผมมองว่าไอ้ตัวบล็อกเนี่ยมันก็เป็นตัวที่สำคัญนะมันทำให้เราไม่มีไขมันแบบ excess เข้าไปนะโดยเฉพาะที่ผมไม่ได้แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวจะกินเลยนะเดี๋ยวผมเก็บไปกินก่อนจะกินข้าวแล้วกันเพราะผมสั่งแซลมอนสดนะครับผมไม่ได้กินสั่ง <laughs> หมั่นไส้อยากกินอะไรอร่อยๆบ้างนะผมไม่เป็นการใช้ให้ตัวเองนะโอเคนะผมก็ใช้ใช้ได้นะ เละตามเคยนะก็เดี๋ยวไปเจอตอนกินข้าวทีหนึ่งนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะผมคราวนี้เราก็จะมากินตัวบล็อกกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูผมนะครับผมกินเป็นแซลมอนเนาะกินตัวบล็อก ผมไม่ได้กินนานละ <laughs> เพราะว่าแบบกินข้าวไม่เป็นเวลาเลยนะแล้วกลัวชนนู่นชนนี่อย่างเงี้ยเสียกลัวเสียดายตัวไขมันดีนะครับเปิดขึ้นมาลายแม่งสี่ห้าร้อย <laughs> สองวัน เดี๋ยวผมจะกินขนมปังโฮลวีตเนาะคือจริงๆอ่ะไอซูชิอ่ะไม่ใช่ซูชิซาชิมิมันควรจะกินกับข้าวใช่ไหมแต่ว่าข้าวเขาเป็นข้าวขาวอ่ะแล้วตอนนี้มันกลางคืนแล้วแล้วผมก็ไม่ได้มีแผนว่าจะออกกำลังกายด้วยนะเพราะแม่งดึกแล้วนะเนี่ยครับ มันเริ่มเลย ผมสั่งเป็นแซลมอนล้วนนะครับอ่ะเนี่ยนะครับ อันนี้รู้สึกร้านเขาจะชื่ออะไรวะ Salmon Republic อ่ะก็เรียกว่าผมเป็นลูกค้าประจำเขาอยู่แล้วนะครับคือเดี๋ยวผมเอาเนื้อออกมาให้ดูแล้วกันนะมันตกกล่องหนึ่งมันสี่ร้อยบาทนะสามร้อย สามร้อย สามร้อยแปดสิบครับก็ชิ้นละชิ้นละสี่สิบนะ <laughs> ตกชิ้นละสามสิบเก้าบาทเลยนะครับผมถามว่าโอเคไหมเดี๋ยวคุณดูเนื้อนะครับผมคือผมมองว่าการจ่ายพรีเมียมเนี่ยแล้วมันได้แบบได้เนื้อแบบแน่นๆเน้นๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โอเคนะไม่ใช่แบบว่าคุณไปจ่ายสองร้อยแล้วแบบมาชิ้นแบบบางๆอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาโฮลวีตมากินก่อนนะผมจะกินตัวโฮลวีตก่อนนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่นะไอ ไอแซลมอนกับโฮลวีตเนี่ยนะเพียงแต่ว่าผมกินเพื่อความเขาเรียกว่าไงอะ nutrition นะครับผมสารอาหารล้วนๆนะครับคือจริงๆมันก็ควรจะกินอะไรที่เข้ากันนะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรา เราพูดถึงว่าเออแง่ในแง่ในแง่ของสุขภาพอะไรเงี้ยไม่เข้ากันก็เป็นอะไรที่แลกกันได้นะครับ อืม กรอบเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าราดนูเทลล่านี่เริ่มจะไม่ healthy แล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วโฮลวีตเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยมันจะไปกินกินตัวกล้ามเนื้อที่เราบิวขึ้นมานะเรามากินพระเอกเรา โปรตีนที่ ไม่สามารถย่อยได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สามารถดูดซึมได้ทั้งหมดแต่ความอยากกินอ่ะ <laughs> มันห้ามมันไม่ได้เพราะเพราะว่าอันเนี้ยมันมันไม่ได้เป็นอันตรายมันไม่ทำให้อ้วนนะมันไม่ใช่แบบโอ้โหไปย่างไปทอดไขมันนู่นนี่นั่นซูชิข้าวอะไรเยอะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะโปรตีนเน้นๆ safe มากอ่ะอันนี้เป็นเมนูที่ safe มากอยู่แล้ว safe ในแง่ของสุขภาพนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุ้มราคาการกินเพื่อจะเอา nutrition เท่าไหร่ <laughs> ต้องพูดตามตรงแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่า มันไม่หกนะ ไม่หกนะอ่าโอเคนี่ ใหญ่ๆหน่อยนะ อย่างที่ผมว่าไปชิ้นคำละ สามสิบเก้า บาทนะประมาณประมาณคำละ สามสิบเก้า บาท ซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือว่ามันสดไหมมันอร่อยไหมเราก็จะมาดูกันนะผมจะไม่ใส่ไม่ใส่ตัววาซาบิก่อนนะในคำแรกนะคนดูชิ้นก่อนนะ นี่คือชิ้นเล็กของเขานะยังไม่ยังไม่ได้ชิ้นหนานะดูนี่นะครับแล้วก็จิ้ม ผมชอบร้านร้านนี้เขาอย่างหนึ่งที่ว่ากลิ่นแซลมอนเนี่ยมันแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้แรงแบบแบบเหมือนกับเพราะว่ามันเก็บมันนานหรืออะไรนะกลิ่นมันสดแต่ผมรู้ว่าไอ้นี่เขาไม่ได้ซื้อมาวันไม่ไม่ไม่ได้ซื้อมาแบบเมื่อตอนเย็นนี่หรอกนะต้องซื้อมาตั้งแต่ตอนเช้านะแต่เขาเก็บแบบคือถ้าเดิมผมคุยกับเจ้าของร้านนะไม่รู้เขาโม้นะคือเหมือนกับว่าเขาซื้อวันต่อวันนะครับผมคราวนี้เอ่อมันไม่ได้รู้สึกเหมือนกับเพิ่งซื้อตอนเช้านะนี่คือมันแบบเหมือนกับมันใหม่มากเลยถ้าเกิดคุณลองไปกินแซลมอนสดนะที่แบบว่าขายตามแบบซูเปอร์อย่างเงี้ยคุณจะไปไอคอนสยามเองก็ตามผมผมก็เคยเหมือนกันผมชอบร้านนี้ที่ว่าถ้าเกิดคุณคำนวณกรัมต่อกรัมออกมานะแซลมอนร้อยกรัมเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมในแง่ของราคานะร้อยกรัมกี่บาทร้อยกรัมกี่บาทเนี่ยเทียบร้านที่ร้านที่ผมซื้ออันนี้กับร้านที่ไอคอนสยามอ่ะตรงนี้ถูกกว่านะผมเทียบเป็นกรัมๆแล้วถูกกว่านะครับเชื่อไอคอนสยามผมเคยกินซื้อมาครั้งนึงมันก็มันก็มันก็สดนะมันกลิ่นมันก็แรงนะแต่มันมีความหืนอ่ะเหมือนว่ามันอยู่ไว้นานแล้วอะไรเงี้ยต่อมาเราก็กินกับวาซาบินะผมชอบเอาใส่วาซาบิแบบข้างบน ตรงนี้นะนิดนึงอย่างเงี้ย อืม that's what I'm talking about baby เราต้องใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็น fundamental อยู่แล้วของของของแซลมอนนะที่แบบว่ารสชาติแซลมอนสดรสชาติมันจะเป็นประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะ ที่เราคุยกันไม่ใช่แบบว่าแซลมอนสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคือแซลมอนสิบบาทยี่สิบบาทคุณกินไปมันได้ texture แซลมอนนิดเดียวนะครับผมได้กลิ่นแซลมอนนิดเดียวได้รสแซลมอนนิดเดียวนะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปในนั้นหรือเปล่าคือจะดูว่าร้านไหนทำเก่งไม่เก่งเนี่ยคุณสั่งสดเลยนะครับแล้วคุณก็จะรู้เลยว่าของก็สดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะชื่อชื่อร้านเขาก็บอกอยู่แล้ว Salmon Republic นะ <laughs> ร้านที่ขายแซลมอนมึงทำแซลมอนไม่อร่อยก็ไม่ต้องพูดไงแล้วนะ อืม อืม เซตที่สองนะ เซตแรกหมดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> อย่างรวดเร็วกินเบิร์นกินแบบห้าดีเซตอะ <laughs> ไม่ค่อยรีบเลย <laughs> ไม่ใช่รีบนะเพียงแต่ว่ามันมันอร่อยมันกินปึ๊บปึ๊บแต่ว่าข้อเสียของการกินอย่างเงี้ยก็คือว่าอย่างหนึ่งนะข้อเสียอย่างคือมันจะเลี่ยนซึ่งก็ช่วยไม่ได้เนาะมันเป็นของสดอะเนาะเราเราก็ไม่ชินนะนะแต่ถ้าเกิดว่ารสชาติมันแรงๆเป็นของแบบของสุกแล้วอะไรเงี้ยสต๊งสเต็กไม่กลัวมากเหอะนะ <laughs> อันนี้อันนี้แม่งอย่างเก่งก็สองอันอะมันไม่ได้อิ่มนะแม่งเลี่ยน <laughs> วาซาบิกับไอ โชยุไม่ได้ช่วยอะไรเลย
And say what you want, but I'm not okay with my brain anymore. I'm not okay with the way that I cope. Hardship is watching, so maybe before, maybe before, maybe before, maybe before.
โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาตีสามสามสิบสามนาทีนะผมผมทำทุกอย่างเกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตบมือตบมือ <laughs> ก็คือว่าผมตื่นกลางคืนอ่ะผมตื่นสองทุ่มอ่ะผมทำไม่หยุดเลยจนหกชั่วโมงติดนะอ่ะเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นหุ่นของผมวันนี้ผมจำไม่ได้ขึ้นวันในทีแล้วกันนะจะประมาณสี่สิบเก้านะครับผมสี่สิบเก้าเดือนหนึ่งนิดๆผ่านไปนี่มันก็เห็นผลน้อยนะเพราะว่าออกกำลังกายค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมไม่ได้น้อยมากอ่ะออกไปสิบกว่าครั้งอ่ะรวม cardio แล้วนะถ้าไม่ออกกำลังกายมันจะไม่เกิดการกระชับขึ้นนะก็เรามากินอาหารเสริมกันเลยนะคือ ผมบอกว่าผมเดือนนี้ผมจะเอาจริงแม่งต้องรีบแล้วนะ ทุกอย่างต้อง run เลยนะผมพรุ่งนี้ต้องเต็มที่นะคือระยะเวลาการแข่งไอ้ Buddy Valentine เนี่ยมันประมาณเขาเรียกว่าไงอะเดือนเดียวนะครับผมมันสั้นมากนะครับเราก็ต้องออกกำลังกายแบบคือเอาจริงอะสามอาทิตย์หลังเนี่ยผมคงต้องเอาจริงอะนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่มีเงินสามสิบล้านนะมีเงินมีเงินเท่าไหร่วะแสนหนึ่งรอรออยู่นะครับผมแสนหนึ่งนี่ผมแบ่งกับ buddy ผมนะครับก็คือคนละครึ่งนะ ไอ้ไขมันดีเนี่ยผมว่านะวันนี้แม่งได้เกินละแต่ไม่เป็นไรเราก็จะกินนะไปกินอีกทีก่อนนอนนะครับผมซึ่งผมนอนประมาณเกือบๆจะตีห้า เสร็จเราก็จะกินตัวล้างท้องนะจะไปแบบเร็วๆนะมีหลายๆท่านนะบอกว่าทำไมทำไมพี่แม่งดูรีบๆตลอดเวลาเลยวะ รีบจริงนะก็อย่างที่ผมว่าไปนะพอจบคอร์สนี้นะผมประมาณสามเดือนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะกินอาหารเสริมต่อไปนะแต่ว่าผมก็จะไม่มานั่งถ่ายแล้วนะว่ามันเป็นยังไงอะไรไงนะครับผมเพราะว่ามันถามว่ามันกินเวลาเยอะไหมมันไม่ได้กินเวลาเยอะของผมนะแต่มันกินเวลาคนอื่นเนี่ยคนตัดต่อเลยอะไรเงี้ยนะคือคือแต่ตัดคนตัดต่อเขาต้องตัดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเรื่อยๆๆๆแล้วผมมี daily vlog อีกโอ้โหแม่งตายนะคนตัดต่อแม่งอยู่เงี้ยเออพี่ไม่ไหวแล้วก็สงสารนะคือทุกวันนี้แค่แค่ลงวันต่อวันเนี่ยแม่ง <laughs> ผมก็ยังสงสารเลยเพราะเดี๋ยวผมผมเป็นผมตัดเองเนี่ยแม่งก็โอ้โหตัดทุกวันอ่ะนะคอมมัน render เครื่องไหม้อ่ะเป็นการใช้กล้องที่ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะคือใช้แบบคือพังไปผมก็ไม่เสียดายแล้วแม่งใช้คุ้มขนาดนี้แม่งจะห้าสิบ EP ติดสักห้าสิบคลิปติดแล้วอะ อดหลับอดนอนนะร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมนะ เรียบร้อยนะครับกินนูเทรียมต่อนะผมจะพยายามกินน้ำไปเยอะด้วยนะแต่วันนี้รู้สึกกินน้ำน้อยนะคือสองสามวันที่ผ่านมากินน้ำน้อยหมดนะครั้งสุดท้ายนี่ค่าน้ำน้อยลงนะยังยังไม่ยังไม่เข็ดอีกนะ เรียบร้อยนะวันนี้ก็กินไปประมาณสองลิตรนิดๆเองนะผมจะพยายามไปถึงสามลิตรกว่านะผมก็เดี๋ยวเจอกันทีตอนนอนนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับผมห้าห้าห้าเลยนะครับก็ผมเตรียมนอนแล้วเรียบร้อยนะครับผมหกโมงเช้านะวันนี้ก็อ่าเราไปกินตัวสุดท้ายกันนะครับผมปุ๊บจริงๆมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วอ่าแสดงว่าสิบห้าวันนะครับผมแต่ว่าผมลืมกินไปสองวันนะครับหยาบนะแอบหยาบนะครับ เรียบร้อยนะครับก็กินตัวไขมันดีนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้กินเลยนะกินรวดเดียวหกเม็ดเลยนะเพราะมันสองชั่วโมงแล้วหลังจากนี้ตอนนั้นผมกินตีสามใช่ไหม กินตัวล้างท้องตีสามนะนอนหกโมงเช้า แล้วเราก็มากินอีกสามเม็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ดูจบนะครับก็เรียกว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะก็เป็นการสตาร์ทใหม่นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมตื่นแกตื่นมาตอนเที่ยงนะแล้วก็ cardio แล้วทำนู่นทำนี่อะไรให้เสร็จนะครับผมก็เจอพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ